รายการ สโมรูม วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้พบกับ
คือพี่ก็บอกพี่เป็นช่างกล้องมืออาชีพถูกไหมครับ
อืม
คือเริ่มอะไรก่อน
สี่สามห้าครับ
แล้วเราจะมองยังไงครับเนี่ย
รอเราแกะแกะก่อนเอาแว่นออกก่อนดีไหมถึงถึงแม้จะถ่าย landscape ซึ่งแปลว่าภาพวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนอยู่ในนั้นตลอด
ถ้าเป็นวัวได้ไหมพี่
เมนูเราของเราวันนี้ก็คือ ยำทูน่า
ยำทูน่า
ลืมเปิดไมค์ว่ะ
ไม่ใช่ไมค์โอ้ย
แล้วไปฟังดนตรีสดช่วงสโมโชว์จาก
หากเธอพบว่ารักครั้งนี้สำคัญกว่าสิ่งไหน
ปิดท้ายช่วงสโมสรในเรื่อง
พวกทฤษฎีอะไรเราคงแบบเก่งมาก
แจ็คกิ้งแกรสแจ็คกิ้งแกรสอะไรประมาณนี้ครับ
ต้นฮิกอรี่มันเป็นไงต้นฮิกอรี่อย่างเงี้ยเสียงก็ลื่นหลุดไป
ชอบเลยสบายมีนะ
พบกับรายการ สโมรูม ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงทาง POP Channel
วันนี้คุณดูรายการสโมรูมพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องกับรายการสโมรูม